มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละโยมเอ้ย ก็อริยสัจสี่ยังขึ้นเลยข้อหนึ่งทุกขังอริยสัจจังนะ ทุกข์ต้องกำหนดรู้ คิดดูแล้วกันนะ ทุกทุกอิริยาบถที่โยมขยับมันแหละ มันหนีทุกข์ทั้งนั้นแหละ ดังนั้น ก็อย่าเพิ่งขยับสิรู้ตัวก่อนดิ รู้ตัวก่อนค่อยทำค่อยขยับขณะที่ รู้ตัวอยู่ เพื่อจะเปลี่ยนอิริยาบถ สติอันนั้นก็ต้องประคองไว้ระหว่างอิริยาบถที่เป็นอยู่และอิริยาบถที่กำลังจะเป็นไป อันเนี้ย เราต้องทรงรู้นั้นไว้ ทรงสติและสัมปชัญญะนั้นไว้เพื่อจะได้เห็นว่า อิริยาบถหนึ่งไปสู่อิริยาบถหนึ่งนั้น เป็นลักษณะของการหนีทุกข์ ทุกข์หายไปสุขปรากฏขึ้นแล้วก็ทุกข์ปรากฏขึ้นมาอีก สุขหายไปทุกข์ก็ปรากฏขึ้น แล้วก็ พอเปลี่ยนอิริยาบถทุกข์ก็หายไปสุขก็ปรากฏขึ้น นี่เขาเรียกอิริยาบถปิดบังทุกข์